ตอนแรกคุณบอกว่า พี่ชานให้คุณเอาสร้อยเส้นนี้มาให้ฉัน แต่ตะกี้ คุณพูดว่า เขาตาย ตอนที่เขาเอาสร้อยเส้นนี้มาให้ฉัน ตกลง มันยังไงกันแน่คะ
คือ วิญญาณของน้าชาญเขายังอยู่ข้างๆคุณครับ คือผมมองเห็นวิญญาณได้นะครับ แล้ววิญญาณของน้าชาญเนี่ย เขาก็มาขอให้ผมเอาสร้อยเส้นนี้มาคืนให้กับคุณ ตอนนี้เนี่ย น้าชาญเขากำลังกอดคุณอยู่นะครับ
เขาสบายดีใช่ไหมคะ
เขาสบายดี
บอกเขาด้วยนะคะ ว่า ฉันยกโทษให้เขา ฉันยกโทษให้นะจ๊ะพี่ชาญ
อาจไร้ตัวตนในสายตาใครแต่ไม่เดียวดายในสายตาเธอเมื่อฟ้าบันดาลให้ฉันได้พบกับเธอทุกสิ่งเปลี่ยนไปอาจไร้ตัววันที่คอยนำทางแต่เมื่อมีกันและกันกี่ความมืดมนใดๆก็พลันจางหาย จากนี้